พี่เคกับพี่ฝันนะคะ ก็จะมาสร้างความรำคาญให้กับ Brianna กันค่ะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Brianna Secret Club ค่ะ และวันนี้นะคะ พี่ฝันและก็พี่เคสนะคะ เราสองคนนะคะจะมายึดช่อง Brianna กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่เคกับพี่ฝันนะคะ ก็จะมาสร้างความรำคาญให้กับ Brianna กันค่ะ
และสิ่งที่สร้างความรำคาญให้กับ Brianna มากที่สุดนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 7 อย่างค่ะ เพื่อนๆอยากดูกันหรือยังคะ ถ้าอยากดูแล้วเราไปดูกันเลย Brianna อ่านหนังสืออยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ฝันนั่งด้วยคนนะ
ใช่ค่ะ พี่ฝัน
ฮะ
เบาลงได้ไหมคะ หนูไม่ค่อยชอบเสียงคนกินน่ะ
อ๋อได้
ว่า ASMR ไม่
ได้
ชอบพี่ฝัน เบาลงอีกนิดนึง
เบาแล้วนะบี
มันรำคาญมากเลยค่ะ
ก็ถ้าพี่ฝันเบาเสียงมากกว่านี้พี่ฝันก็ไม่ได้ยินสิเวลาเราดู ASMR นะ เราก็ต้องได้ยินเสียงมันถึงจะได้อรรถรสในการดู
ก็พี่ฝันอาจจะใส่หูฟังก็ได้
ก็พี่ฝันไม่มีหูฟังไง
โอ้ยหนูอยากอ่านหนังสือ
พี่ก็อ่านไปไง พี่ฝันก็ดู ASMR
มันอ่านไม่ได้ มันได้ยินเสียง
สนุกนะ
ไม่ โอ้ยไปแล้ว
ในที่สุดก็ทำให้บีรำคาญได้ <laughs> บีไปดูด้วยกันเหรอ สนุกนะ
เป็นอะไร
สับปะรดหนูไม่ชอบสับปะรด
นี่มีประโยชน์นะรู้ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
ดูแล้วนะ
โอ้ย โอ้ยสับปะรดไป
หอม
ไม่ชอบสับปะรด
ดม
ไม่ดม
เร็ว
ไม่ดม
อร่อยมาก
ไม่ดม
เดี๋ยวลองชิมก่อนลองชิมก่อน
ไปเร็วไปเร็ว
สำเร็จนะคะ
สกายเลอร์ครับอย่าทำเสียงอ้วกให้บีรำคาญนะ โอเค
สกายเลอร์สกายเลอร์เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ครับ ชัวร์นะ ชัวร์ครับ เอาอะไรไหมอ่ะเอาแบบว่ากระดาษทิชชู่ไหมอ่ะ ไม่เอาครับ โอเคโอเค โอ้ย โอ้ my god
Brianna
ขา
บรี
ขา
เออไม่มีอะไรลูกบรี
ขามีอะไรเหรอคะ
บรี
ขา อะไรเนี่ย
บรี
ขา
Brianna
ยะ
บรีบรี
ขา มีอะไรเหรอคะ
บรี
โอ้โห รำคาญมีอะไรคะ
ไม่มีอะไรแค่อยากเรียกชื่อเฉ
โอ้
ยๆ
ย
บรี
ไปข้างนอกแล้ว
บรีมานั่งเล่นอยู่นี่นี่เอง
ใช่ค่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกมอยู่ค่ะ
กินข้าวยังอ่ะ
ยังค่ะ
อ๋อแล้วตอนเย็นไปไหนอ่ะ
น่าจะอยู่บ้าน
เออเคส
พี่ฝันไปไหนอ่ะ
พี่ว่าจะไปตลาดตอนเย็นอ่ะไปด้วยกันปะ
ไปไหมไปไหม
เพราะว่ามันมีเสื้อผ้าร้านใหม่สวยมากเคสไปดูยัง
ว่ามี อยู่ร้านหนึ่งตัวละ100พี่ฝัน
ใช่ใช่แล้วมันมีรองเท้าเนี่ยพี่ฝันว่าจะไปดูรองเท้าผ้าใบสักคู่สองคู่อ่ะ
อุ้ยหนูก็เหมือนกันอยากได้เหมือนกันเลยอ่ะ
เออไปดูป้าแล้วเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ไปไป ไปไหมไปไหม
ไม่ไปเลยค่ะ
เออเหรอเออเออพี่เคสเนี่ยเดี๋ยวพี่เคสพาพี่ฝันไปดูเสื้อขอบหน่อยนะพี่ฝันอยากได้เสื้อขอบอ่ะ
ใช่
แต่ว่าไปอีกร้านนึงดีกว่าร้านนี้มันไม่ค่อยสวยต้องไปอีกร้านนึง
อ๋อโอเคงั้นพี่เคสพาพี่ฝันไปเนาะเดี๋ยวไปร้านนี้ไปดูกางเกงก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งไปดูเสื้อ
ได้
แล้วก็ตอน
หิวหิวอยากไปซื้ออะไรกินด้วย
เออใช่ เออได้งั้นเราก็ต้องไปเร็วๆอ่ะดิ
ใช่แล้วก็ต้องไปเร็ว
โอ้
เพื่อที่แบบจะได้มีเวลาเดินช้อปปิ้งเยอะๆไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออ
ๆจริงใช่ไหมใช่ไหม
เออ
เออ
หนูไปก่อนไหมอ่ะ
ไปไหน
อ๋อมาอะไรอยู่เป็นเพื่อนสิ
อยู่ด้วยกันพี่ฝันอุตส่าห์มัน
ก็ คุยด้วยอยู่นี่ไงเออ
เออ
พี่เค้กกับพี่ฝันคุยกันน่ะหนูไม่อยาก
อะไร เมื่อกี้พี่เคคุยกับบีอยู่ใช่ไหมพี่ฝัน
ใช่ใช่เออ
แล้วสรุปเราไปไหนนะเราไปตลาด
ก็เดี๋ยวเราไปตลาดนัดกันก่อนไปดูรองเท้าไปดูกางเกงไปดูเสื้อเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูนะ
โอ๊ ย พูดมากรำคาญ
แล้วเราก็ไป
โอ้ยไปแล้ว
สำเร็จอะ อุ้ยผมยุ่งจังเลยอ่ะหวีผมหน่อยนะ
โอ้ย เจ็บโอ้ย
หวีผมหน่อย
พี่ผมก่อน
โอ้ย
เออผมไม่สวยเลยมาเดี๋ยว
เอาเคสถักเปียให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ถัก เปียให้นะเอาเดี๋ยวตายนะ
โอ้ย โอ้ย
เล่นเกมไปสิ
สวยๆเนี่ย
เนี่ยถักเปียผมมันยุ่ง
ถักเปีย
ไม่ต้องไง
เออถักเปียเถอะนะ
โอ้ย
นี่
พี่ฝันยาฝั่งนี้ก่อน
มันทางนี้มันไม่ถนัดอ่ะเอียงมาทางนี้หน่อยสิ
โอ้
ฝั่งนี้
ย
เทียงมาทางนี้หน่อย
ไม่ต้องหรอก
ฝั่งนี้เสร็จแล้วเนี่ยพี่ฝัน
อุ้ยฝั่งนี้ไม่เสร็จเลย
โอ้ย
โอ้
โอ้
หันมาทางนี้หน่อยส
ย
ทางนี้
ิ
ไม่เอา
เสร็จแล้ว
ทางนี้หน่อยโอ้ย
ฝันทำอะไรเนี่ย
เออ
โอ้
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้
หนักอ่ะหนักอ่ะหนัก
ย พี่ฝันกับพี่แกทำอะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาเออนวดเห็นเล่นเกมไงก็เลยจะนวดให้
อันนี้เหรอโอเคโอเค นวด เป็นไงสบายไหมสบายไหม
ไม่ต้องนวดหรอกค่ะไม่เป็นไรโอ้โอ้โอ้ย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 
นวดไงนวด
ไม่นวดหรอก
เมื่อย เห็นนั่งเล่นเกมนานก็เลยนวดให้เนาะพี่เกดเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่ตั้งนั่งหลังตรงก่อนฮึบฮึบ
นั่งหลังตรงๆเออแต่
ฮึบ นั่งดูเนี่ยนั่งดูอยู่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันอันนี้มันแล้วเนี่ย
ยิงสิยิงยิงยิง
มันไม่มีอะไรให้ยิ
เอ้าเหรอเหรอเหรอ
ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้ย
เมื่อยไหมเมื่อยไหมนวดให้
ทำอะไรเนี่ย
เอาก็นวดให้ไงกลัวเมื่อย
โอ้ย ไม่
เธอเอาไม่เอาไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วโอ้ย
แล้ววันนี้นะคะเราก็ยึดช่อง Brianna สำเร็จนะคะ
ใช่แล้วค่ะโดยการสร้างความรำคาญให้กับบรีนะคะได้สำเร็จนะคะ
7 สิ่ง
ทั้ง7 อย่างเลยนะ
ใช่ค่ะทั้ง7อย่างก็คือ Brianna รำคาญหมดเลยนะคะรำคาญจริงๆด้วยนะคะ
ใช่ เป็นสิ่งที่ทำให้ Brianna รู้สึกรำคาญมากๆ
เอาจริงบางอย่างหนูก็รำคาญ
<laughs> ใช่โอเคงั้นตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะคะอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบรี บรี บรีนา บรีนา